นักขายอันดับต้นๆเขาทำสิ่งนี้อย่างจริงจัง สิ่งที่แพรจะมาเล่าให้ฟัง มีอยู่สองสิ่งที่แพรเองแพรก็ทำและนักขายที่เขาขายดีอันดับต้นๆเขาทำกัน สิ่งแรกนั่นก็คือเขาจะทำมากกว่าคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคิด คิดว่าทำยังไงที่เขาจะทำให้ลูกค้าจดจำเขาได้ คิดว่าเขาจะมีวิธีการที่จะดูแลลูกค้าเก่าเขายังไง การทำการตลาดเขาก็ทำมากกว่าคนอื่น เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้คนที่อยู่บนออนไลน์ หรือว่าที่เป็นออฟไลน์ รู้จักเขาให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ และที่สำคัญ การลงมือทำของเขาในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของข้อมูล เพื่อที่จะไปหาลูกค้าหนึ่งครั้งแล้ว มันจะต้องได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับเขากลับมา แต่นักขายส่วนมากนอกจากการเตรียมตัวที่ไม่พร้อมแล้ว ยังทำอะไรทำเหยาะๆแยะๆคือทำอะทำทำเหมือนกับคนที่เขาขายได้อะทำแต่ทำไปแค่แป๊บเดียว เช่นบางคนในเรื่องของการขายรถบนออนไลน์ ก็โพสต์ไป งั้นๆโพสต์ไปแล้ว ไม่เห็นว่าจะมีใครสนใจเราเลย โพสต์ไปแล้วไม่เห็นมีลูกค้าซื้อกับเราบนออนไลน์จริงเลย ก็มาน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่อยากจะทำต่อแล้ว เพราะมันไม่มีลูกค้า จริงๆในช่วงแรกๆของการขายออนไลน์ คนที่เขาเป็นนักขายแบบต้นๆ เขาก็เจอเหตุการณ์แบบนี้เช่นกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกับนักขายทั่วไปคือ เขาทำมันมากพอ ทำมันจนกว่าผลลัพธ์จะเกิด มันไม่มีใครรู้ล่วงหน้าหรอกว่าผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ หรือผลลัพธ์มันจะดีหรือไม่ แต่นักขายระดับต้นๆ เขาจะทำ ทำมันจนกว่าผลลัพธ์นั้นจะเกิดขึ้น นั่นก็คือมากจนผลลัพธ์เกิด และสิ่งที่สองที่เขาทำคือการบริการอย่างสุดความสามารถ แพรเคยพูดแล้วว่าการบริการเราไม่จำเป็นจะต้องไปเอาใจเขาอยู่ตลอดเวลา และถ้าหากว่าเราเป็นลูกค้าเราก็ไม่ต้องการแบบนั้นเหมือนกัน ถ้าหากว่าวันนี้เราเป็นลูกค้า เราต้องการที่ปรึกษาการขายที่พอเวลาเรามีปัญหา เราโทรหาเขาแล้วเขาแนะนำช่วยเหลือ แก้ปัญหาให้เราอย่างสุดความสามารถ เราก็ต้องการแค่เท่านั้นเอง แต่นักขายส่วนมากไม่ทำเช่นนั้น เพราะคิดว่าการบริการหลังการขายมันจะต้องเป็นของศูนย์บริการที่อยู่หลังร้าน เขามีหน้าที่แค่ขาย เขาไม่ได้มีหน้าที่บริการเรื่องของศูนย์บริการหรือว่าบริการเรื่องปัญหาอะไรหลังจากที่ลูกค้ารถไปแล้ว แต่นักขายอันดับต้นๆ เขาให้ความสำคัญตั้งแต่สร้างตัวตน จนมาถึงการขายและสุดท้ายจนไปถึงการดูแลลูกค้าไปตลอด นั่นคือสิ่งที่พวกเขาทำ และลูกค้าไม่ใช่ว่าจะมีปัญหาอยู่ตลอดเวลา คือปีหนึ่งมันมีไม่กี่ครั้งหรอกที่ลูกค้ามีปัญหา หรือว่ามีลูกค้าเคสไหนที่มีปัญหาหนักมากๆ เข้ามาให้เราช่วยแก้ คุณมีหน้าที่แค่แก้ปัญหานั้นอย่างเต็มที่แก้ปัญหานั้นอย่างสุดความสามารถ เราจะรู้ได้ไงว่าสุดความสามารถ จะบอกให้ว่าตัวคุณเองอาจจะไม่รู้ แต่คนที่รู้คือลูกค้า เขาจะมองเห็นถึงการช่วยเหลือของคุณ คุณจะเป็นตัวสะท้อนให้เขาเห็นว่าคุณทำสุดความสามารถจริงหรือไม่ เพราะงั้นถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะให้เขาเห็นว่าคุณทำอย่างสุดความสามารถ คุณต้องมี mindset ของการที่เป็นนักช่วยเหลือและนักแก้ปัญหาอย่างจริงจังเสียก่อน ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดติดตามแพรไว้ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้า